ไม่เคยรู้ 1 วัวมีเพื่อนสนิท และถ้าแยกจากกันพวกมันจะเครียด วัวก็มี bestie ถ้าถูกแยกจากเพื่อนสนิทมันจะวิตกกังวล 2 นกฮูกไม่มีลูกตาแบบกลม แต่มันเป็นทรงกระบอก ตานกฮูกไม่ได้เป็นลูกกลมๆ แต่มันเป็นทรงหลอดยาวฝังในกะโหลก นั่นคือเหตุผลที่มันต้องหมุนหัวแทน 3 เป็ดมีสำเนียงแตกต่างกันตามพื้นที่ เป็ดในเมืองอาจมีเสียงร้องไม่เหมือนเป็ดในชนบท คล้ายกับสำเนียงคนแต่ละภาค 4 น้ำผึ้งไม่มีวันหมดอายุ น้ำผึ้งที่อายุกว่า 3,000 ปีจากอียิปต์โบราณยังสามารถกินได้ 5 คุณสามารถถูกไล่ออกจากงานตัวเองได้ แม้จะเป็นเจ้าของบริษัท CEO ของบริษัทใหญ่หลายคนเคยโดนไล่ออกจากบริษัทที่ตัวเองก่อตั้ง เช่น สตีฟ จ็อบส์ กับ Apple 6 อเมริกาเคยวางแผนใช้แมวเป็นอาวุธสงคราม สมัยสงครามเย็น CIA เคยฝังไมโครโฟนในแมวเพื่อใช้ดักฟังศัตรู แต่เจ้าแมวตัวแรดวิ่งไปโดนรถชนตายทันที 7 ในช่วงยุคกลาง ผู้คนเชื่อว่ากระต่ายสามารถตั้งท้องตัวเองได้ ความเชื่อนี้ทำให้ภาพวาดยุคกลางหลายภาพมีพระแม่มารีถือกระต่าย เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ซึ่งผิดเต็มๆ